วันนี้เราจะมารีวิวตัวของ BORENHIR กันนะครับผมนะ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับผมโดยการที่เรากดไปที่รูปเห็ดนะ แล้วไปที่ตรง Limited Creature นะครับผมนะ ตัวมันจะอยู่ที่ราคา 7,500 เห็ดนั่นเองนะครับผมตัวมันชื่อว่า BORENHIR นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวนกฮูกอะนะ คล้ายๆอูทุนนั่นเองนะครับผมนะ ตัวนี้บอกเลยว่าสุดยอดกล้วยทอด2ถุงเลยแหละ ในเมื่อเรามีมาแล้วก็จะรออะไรกันล่ะ ไปลุยกันเลย
BORENHIR มีทั้งหมด 2 ความสามารถ ความสามารถแรกคือ Blood Defense กันเลือดไหลได้แบบ 100% BORENHIR มี ability ที่เรียกว่า Snow Shield เมื่อกด Q แล้วจะสร้างโล่หิมะขึ้นมาป้องกันตัวเอง ซึ่งสามารถกด Q อีกครั้งเพื่อเอาออกมาได้
และนี่ก็คือเจ้าตัวของ BORENHIR ที่เราได้มานั่นเองนะครับผมนะ เอาละเราได้เวลา <laughs> โอ้โหไหวอยู่แล้วแหละนกฮูกเราโหดไหวอยู่แล้วนกฮูกเราโหด
นี่ล่านี่ก่อนไหม
อะไรอะบอลเลียวเหรอจะเอาไหวเหรอเอาว่ะแล้วเราไฟบอลเลียวเลยเหรอ
เนี่ย ลำอยู่นี่ไงต้องลำวิ่งไล่จิก
ลำบอลแบบตึงๆลำบอลแบบตึงๆ
1 minute 37 seconds later.
<laughs> บอลเลียวหัวร้อนอยู่ทำอะไรไม่ได้เลย
3 hours later. 346 minutes later. Much, much, much later.
เฮ้ยแต่เราเจอตัวเล็กว่ะมันจะลงน้ำไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหกัดแล้วติดไอ้นี่ว่ะติดมองไม่เห็นมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีเอามาเราเป็นนักล่าไอ้เจ้าตัวเล็กมานี่หน่อยมาเป็นเนื้อหนึ่งตัวขอบคุณครับไอ้ตัวนึงตัวนึงล่ามันล่ามันมันมีสองตัวมันตัวเล็กมันอะมันจุกมันจุกมันจุกมันหนี โอ้โหจะไปไหนเจ้าหนู เฮ้ยมันจะออกทางน้ำเหรอมานี่แล้วเราดักมาเร็วดิเจ้าหนูน้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเป็นเนื้อ
BORENHIR เป็นผู้สืบทอดของอาจุน ซึ่งเป็นความพยายามที่สมบูรณ์แบบในการสร้างสิ่งมีชีวิตอย่างเช่น BORENHIR BORENHIR นั้นมีขนาดเล็กมาก แต่ว่าสร้างเพื่อคุณสมบัติที่ดีกว่า ความสามารถล้ำทางด้านเทคโนโลยีและเวทมนต์นั้นแข็งแกร่ง และยังมีแกนกลางอยู่ทั่วร่างกายของ BORENHIR BORENHIR นั้นยังคงเป็นปริศนาสำหรับชาวโซนาเรีย ดังเช่นอาทุน BORENHIR มี ability ที่เรียกว่า Snow Shield เมื่อกด Q แล้วจะสร้างโล่หิมะขึ้นมาป้องกันตัวเอง ซึ่งสามารถกด Q อีกครั้งเพื่อเอาออกมาได้ ขดูหาบินไม่ได้ดิ
ก็ใช่ไงที่โดนอ่ะนั่นไง <laughs> นี่ไงป้องกันจากตัวเองได้เรียบร้อย
มาแล้วเฝ้าไว้เดี๋ยวกูทิ้งเห็ดก็บอกแล้วว่านกมันสู้ไม่ยากมันสู้ยากเลยถึงบอกถ้าแก้แค้นตัวอื่นมาแก้แค้นดีกว่าเออโดนดิเออโดน
<laughs>
เอาไงอะเอาไงเออเอาดีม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 าดีตัวใหญ่ก็เอาลงได้ตัวใหญ่กัดได้
<laughs>
เอาได้เอาได้ขาหักแล้วไงขาหักแล้วไงตายแล้วไงอะ
มันใช้ขาหักเหรอ
เออยิงจนขาหักแล้วสิ
ช่วยกัด
เอาลูกมันด้วยเลยเล่นลูกมันด้วยเลยเออโดนพิษกูดิ
อืม อืม
ไม่เป็นไรกูลงได้อีก
อืม อุ้ยเยอะเยอะเยอะโคตรเยอะเลยตีมันเยอะมากแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ติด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 โอ้โดนพิษเลยแม่งใช่มันอยู่กันเป็นตี้เลยมันอยู่กันเป็นตี้เลยโคตรเยอะอะ
เขาเรียกว่าต้องสแปมพิษ ได้ได้ นอนอยู่บ้านมันนอนนอนไหม
เออนอนอยู่เฮ้ยมันจะใช้กระดูกหักใส่ว่ะแม่งมาดิตึงเหรอคิดว่าเฟียสมากมั้งมันจะการมันคุณอากิ โอ้ย <laughs> สแปมสแปม
เอ้ยมีคนร่วมตี้กับเราด้วยว่ะ <laughs> ตีทิ้งบอกไม่นอนไม่นอนไม่นอนนะลูกนะไม่นอนจุจุจุไม่นอนไม่นอน
ใครอะ <laughs> เอามันเลยเอามันเลยว้าวฮูคำรามมันคำรามใหญ่เลยตีมันโคตรเยอะประมาณ
กัดหนึ่งที
4-5 คนอ่ะเขาเรียกว่าผู้ร่วมอุดมการณ์ของพวกมันเยอะมาก
นั่นคือวิธีเรา
เฮ้ยโดเอ้ยเอ้ยเอายังไม่ได้ใช้ skill เลยมันขางมันขางช่วยด้วยมันมีตี้ โอ้ยมาดิตายตายตายโอ้โอ้
อุ๊ย
ชิดชิดชิด
หน้าขังมากเลยแล้ววางเห็ดแล้วก็ขังให้มันอยู่กับเห็ดไปเลย
อันนี้มันขังเราอะดิมันขังตัวเราแล้วไม่ก็ลุมกัดเลยอะโอเคครับผมก็เป็นกันยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับใน EP นี้นะครับผมสำหรับตัวของ BORENHIR นั่นเองนะครับแต่หากใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทาง channel ของ FaZleNight นั่นเองนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมนะเอาล่ะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
Oh my God!